สำหรับสูตรนี้นะคะ นอกจากที่จะใช้เช็ดทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวที่เราต้องการแล้วนะคะ ยังสามารถใช้กับผิวหนังเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ เพปอยกับรู้เรื่องยา ห้า นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยจะพาทุกคนไปผสมน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ โดยใช้ส่วนผสมหลักคือเดทตอลนะคะ ซึ่งเดทตอลจริงๆแล้วมี สอง สูตรด้วยกันนะคะสำหรับสูตรที่ปอยจะให้ทุกคนทำในวันนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่ใช้กับผิวหนังเรานะคะ ซึ่งจะมีมงกุฎอยู่ด้านบนนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ความเข้มข้นในการฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับสูตรนี้นะคะ นอกจากที่จะใช้เช็ดทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวที่เราต้องการแล้วนะคะ ยังสามารถใช้กับผิวหนังเราได้นะคะสำหรับวิธีการผสมจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับวิธีการเตรียมเดทตอล ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร หนึ่ง ลิตรนะคะ อันนี้เป็นเดทตอลที่สามารถใช้กับผิวหนังได้นะ เราจะใช้สัดส่วน หนึ่งต่อสามสิบเก้า นะคะ ถ้าใครอยากจะเตรียมที่ หนึ่ง ลิตรง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือหาน้ำสะอาดนะคะ ปริมาณ หนึ่ง ลิตรได้เลยนะคะ อาจจะเป็นน้ำกลั่นทางการแพทย์นะคะ หรือที่ปอยเรียกติดปากว่า water irrigate นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำดื่มสะอาดนะคะ ปอยเห็นแค่น้ำสิงนะที่มีปริมาตร หนึ่ง ลิตรนะคะ ก็ สามารถใช้อันนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งปริมาณที่เราใช้นะคะ เราจะใช้แค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นดูดน้ำออกไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าให้ใช้ สาม ตัวรวมกันนะ ให้เลือกใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนหาได้นะคะ อันนี้ถ้าอยู่ในร้านยานะคะ ที่ปอยเคยซื้อได้นะ ตัวน้ำกลั่นทางการแพทย์นะคะ จะราคาประมาณ สี่สิบห้า บาท ส่วนน้ำดื่มเนี่ยประมาณ สิบ บาทนะคะ ก็ ให้ทุกคนเลือกเอาเลยนะคะ ว่าจะใช้อันไหนนะคะ แต่ใช้แค่อย่างเดียวนะ สมมติว่าปอยเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่าหาง่ายแล้วก็ราคาถูกสุดนะคะ ปอยก็เอาตัวน้ำดื่มนี้มานะคะ จากนั้นก็ดูดน้ำออกไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ เราจะได้สารละลายเป็นน้ำสะอาดตรงเนี้ย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรเลยนะคะ จากนั้นให้เอาน้ำขวดนี้นะคะ เทลงไปในถังก็ได้นะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำสะอาดนะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หรือถ้าไม่ใส่ถังนะคะ อาจจะใส่เป็นขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ได้นะ ถ้าไม่เทใส่ถังก็เทใส่ขวดน้ำก็ได้นะคะ ทีนี้ ให้เรานะคะ เติมเดทตอล ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ลงไปในถังน้ำ นะคะ แล้วก็จากนั้นคนให้เข้ากัน เป็นอันใช้ได้นะคะ แค่นี้เลย เนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เดทตอล ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปริมาตร หนึ่ง ลิตรแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรู้เรื่องยา ห้า นาทีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆ ที่ปอยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้ปอยก็ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย